บ้านมีใครอยู่ป่ะ โชคดีขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ข้างในครับ พี่
ใช่
ตอนเกิดเหตุประมาณกี่ทุ่ม4 ทุ่มกว่า
ผมก็วิ่งมาประมาณเนี้ยนะ
ๆครับ
ใช่
ตอน
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันเริ่มไหม้จากไหนครับ
ป้าเขาบอกว่าเสาไฟนั่นแหละ
ไหม้มาจากเสาไฟ
ใช่เสาไฟแล้วมั้ง
ครับ
ป้าเขาบอกว่าก็เห็น
แล้วลามแล้วจากเสาไฟมันลามมาตรงไหนพี่
ก็หลามมาบ้านเสื้อผ้าทางนั้นไม่มีคนหรอก บ้านตรงกลางนั่นก็เสื้อผ้าขนมตุ๊บตับเต็มไปหมดเลย
ก็เลยทำให้เป็นเชื้อเพลิงเนาะ เอาตรงที่เขาฉีดมา
ฮะ ไม่เขาเป็นอะไรไหมอันตราย
เขาวิ่งได้ทัน
อ๋อวิ่งทันไฟมันช็อตหรืออะไร
จากนี้ไปมาพอได้กลิ่นมาจากร้านกาแฟเนี่ย
อ๋อ
เห็นร้านสะพายบอกว่า ตาหนูได้กลิ่น
ที่ไฟไหม้นี่เป็นที่พักอาศัยหรือเป็นร้านค้าครับ
ประกอบกันเลยครับทางร้านค้าด้วยที่พักอาศัยด้วยครับ
แต่ตอนเกิดเหตุไม่มีผู้อยู่อาศัยข้างในใช่ไหมครับ
เขาวิ่งออกมาทันตามที่ทราบนะครับจากประชาชนในพื้นที่
ก็หมายความว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเนาะ
ครับ ยังตอนนี้ขณะนี้ยังไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ ครับเพราะมันยังไม่ดึก
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ใช่ไหมครับ
ควบคุมได้แล้วครับตอนนี้ เพลิงสงบเรากันข้างๆแล้วน่าจะประมาณสัก5 หลัง ครับ
ประมาณ
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นร้านค้าที่
ร้านขายเสื้อผ้า
อืม
แล้วก็มีกาแฟนี่เขาบอกอยู่ตรงนี้ข้างหน้าตอนนั้นเป็นร้านขายเสื้อผ้า
ครับก็เลยเป็นเชื้อเพลิง
ครับ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ว่ามันเกิดจากอะไรแต่เขาได้กลิ่นไฟไหม้
ครับ ส่วนสาเหตุนี่ยังไม่รู้
ก็น่าจะเป็น ไม่รู้
ครับ
ครับ
ก็จะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
หน้าที่ของตำรวจนะ ครับ แล้วพอมันไหม้ตรงนู้นไฟมันช็อตไง
ครับ
มันวิ่งมาที่นี่ด้วย เขาก็เลยตัดไฟก่อน
อืม ครับ
จับคัทเอาท์
ครับ
ตื่นเต้นใจอะไรมาถามบ้างไหมครับ